สวัสดีครับ เห็นครับทำแผลให้ดำครับวันนี้ ล้างแผลให้ดำก่อน นี่เป็นล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ แผลผ่าตัด มะเร็งนะครับ คุณหมอบอกว่าให้ทำความสะอาดทุกวัน ก็เริ่มหายดีขึ้นเยอะแล้วครับ ตรงนี้เป็นแผลที่ผ่าตัดไอ ทำหมัน แต่แผลตรงนี้เป็นแผลทำผ่าตัด มะเร็งนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ช่วงครับ นี่ครับจะทำ ผ่า ผ่าตัดมาถ้าไม่ดูแลไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ยา นี่เป็นยาค่ะ เป็นยาฆ่าหนอนนะครับ จะให้หนอนขึ้น ดำนี่ไปโรงพยาบาลสามรอบแล้วนะครับ แต่นี่ก็เริ่มหายแล้วครับ แผลมะเร็งคุณหมอบอกว่าไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ แต่ก็มี นี่ครับดำจะนิสัยดีมากครับ เวลาทำแผลให้ ทายา บีตาดีน ไม่ได้ซื้อถุงมือไว้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็ทำแผลให้ ก็ไม่มีปัญหาครับ เราล้างมือสะอาดแล้วด้วยซันไลต์ แล้วเราก็มาทำแผลให้น้องหมากัน ล้างแผลอย่างดี ก็ สวัสดีครับ นี่แหละก็ ทำแผลให้เจ้าดำเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าดำเราทำการล้างแผลให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับแผลตรงที่ผ่าตัดมะเร็งครับผม คุณหมอให้ล้างทุกวัน นี่เราก็ผมก็ล้างให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนี่ครับ นี่เป็นยาฆ่าหนอน นี่เป็นยาใส่แผลอีกประมาณสัก นี่ก็อุปกรณ์การล้างแผลนะครับ นี่ก็ที่ติดแผลนี่ก็เป็นยายายากินครับยากิน เป็นยาแก้อักเสบนี่ครับ ทำแผลให้ดำแล้วโอเค ใส่เสื้อไว้อย่าให้เขาเกาได้นะครับอย่าให้เขาเกาแผลได้อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว นี่ทำแผลเสร็จแล้วนะดำ ก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็คงจะหายครับ ทำแผลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วจะดำ แผลจากผ่าตัดมะเร็งนะครับ เจ้าดำนิสัยดีนะครับเพราะว่าเวลาทำแผลนี่จะนอนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อน เป็นหมาที่ ดีครับไม่ดุ นิสัยดีทำแผลเรียบร้อยใส่เสื้อให้กันไม่ให้เขาเกาแผลได้ เดี๋ยวก็หายแล้ว เราล้างแผลด้วยน้ำเกลือนี่ครับ น้ำเกลือล้างแผล ล้างให้ เสร็จแล้วล้างแผลเสร็จแล้วจะดำ ไม่เจ็บแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วจะดำเออจะดำดำฟ้าหายไปใส่ดำ ฟ้าใส่ยาหายไปใส่ฟ้าดำฮะ โอ้นี่เด็อยู่นี่ ไปลุกขึ้น let's go เสร็จแล้ว ดำลุกขึ้นเร็ว ไป มาดำลุกขึ้นมา ดำมานี่ดำมานี่ ลุกขึ้นมา ไปได้แล้ว เสร็จแล้ว let's go ไป ไปเด้อไปเลยเดินเล่นเลยไป โอเคไป let's go <laughs> ทำแผลเสร็จแล้วไปเลยวิ่งตึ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 งเออไปเลยไปเล่นเด้อทีนี้ห้ามเกาแผลนะลูก โอเคไป เสร็จแล้วนี่ก็น้องใหม่ครับผม น้องใหม่ทำอะไรคะ นี่ครับท้องของน้องใหม่ ก็ วันนี้ก็น้องใหม่ก็ มีอาการเหมือนกับเขา เขาจะเดินขัดๆหน่อยนะครับ ก็ผมว่าคงจะ ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูหลังแล้วก็แปลกๆนี่ครับ ก็ดูเต้านมเขาเริ่มที่จะแดงครับนี่ครับ ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่แล้วครับ ดูหลังหลังเขาครับ ก็พอดีผมเมื่อเมื่อกี้ไปเอามาแล้วก็ดูตรงอวัยวะเพศเขาก็เหมือนกับเขาบวมๆขึ้น ยกขาเล่นอีกแล้ว เนี่ยครับอวัยวะเพศเขาเริ่มบวม มีแบบเหมือนแปลกๆแล้ว กินเลยลูกกินเลยไม่ไม่ไม่อันนั้นละกินเลย ขอบคุณเอ่อท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณพี่ที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ขอบคุณท่านมากๆครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ช่วยเหลือสับปะรดน้องใหม่ มาโดยตลอดนะครับ ขอให้คุณพี่มีความสุขมากๆครับ ขอให้คุณพี่มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมกราบขอบพระคุณคุณพี่ที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ คุณพี่ได้ช่วยเหลือสับปะรดของน้องใหม่ มาโดยตลอดครับ ผมก็กราบขอบพระคุณคุณพี่มากๆครับนี่ครับ เหมือนเขาบวมนะครับ อวัยวะเพศของน้องใหม่เหมือนเขาบวม ผมดูเมื่อกี้เนี่ยครับดูครับ เหมือนช่องคลอดเขาจะบวมอะไรแบบนี้ครับ ผมก็สังเกตดูวันนี้ ผมคิดว่าคงจะไม่ ไม่นานแล้ว ดูหลังเขาครับหลังเขาจะหักลงเรื่อยๆนี่ครับ ผมสังเกตดูว่าอวัยวะเพศของเขา แบบ เอ่อ พอใกล้คลอดเนี่ยเขาจะบวมนะครับ ผมก็เลย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ที่ถ่ายไป เพราะว่าอยากให้แม่แม่ เอฟ ซี เห็นว่าคือมันแปลกวันนี้แปลกกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนเหมือนอวัยวะเพศของเขาบวมขึ้น เราก็อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นว่าเห็นความเป็นไปของ ของน้องครับว่าใกล้เท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้ครับ ว่า เนี่ยครับเต้านมเขาก็เหมือนจะแดงๆครับ ตรงเต้านมเขา เนี่ยครับแดงๆขึ้นมา ผมก็พยายามที่จะถ่ายทอด เอ่อความรู้ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ เพราะว่า ถ้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้แม่ๆรู้ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับ เอ่อเขามีอาการแบบไหน เอ่อ เริ่มจะมีอาการยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าในทางที่แบบเคยรู้มาคือถ้าเขาใกล้จะคลอดหรืออะไรแบบเนี้ย เขาพวกพวกแบบช่องคลอดเขาก็จะบวมขึ้น นมก็จะอาจจะตั้งเต้าขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ ผมก็พยายามสังเกตแล้วก็พยายามที่จะ จะเอ่อเอ่อ อธิบายให้แม่แม่ เอฟ ซี เพื่อนพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านได้ได้เห็นว่าความเป็นไปของช้างในแต่ละวัน ที่เขาใกล้จะคลอด เขามีอาการแบบไหน มีเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็แค่อยากจะ เอ่อ อธิบายในเชิงความรู้นิดนึงครับ ก็ขอโทษด้วยถ้ามัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับน้องใหม่ กินหญ้าแล้วลูกเร็วคนเก่งเร็วกินหญ้าเร็ว ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่ครับ ถ้าอวัยวะเพศเขาบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเห็นเพื่อนผมบอกมานะครับ ผมก็พยายามสังเกตนะครับ สังเกตไปแต่ละวัน ครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เพราะว่าวันนี้ก็ น้องใหม่ก็มีอาการแปลกๆ ก็เลยอยากจะ เอ่อ ถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้องใหม่ครับผม ว่าเขาอาการเขาถึงตรงไหนแล้วเป็นยังไง อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางที หลายๆท่านหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยทราบว่าเวลาช้างเขาใกล้จะคลอดเราควรสังเกตแบบไหน จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อันนี้ รู้เท่าไหร่เยอะมากนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะสังเกตเก็บรายละเอียดเรื่องอาการของเขา แล้วก็ อธิบายให้แม่ๆได้ได้รู้ครับผมก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ